เอ้ย สบายดี อันน่ะ สบายดี เมื่อวานนี้เห็ดคอกให้เพิ่นใส่เตียง เพราะมันจังพื้นที่กว้างเนี่ยนะมันจังได้คานเนาะ อ่ะสบายดี คันว่ามีเวลาว่างก็ยืมน้ำให้เพิ่นเด้อ พอได้เพิ่นนี่ ซอยกันนั่นแหละ คันลูกอยู่แบบนี้ค่ะไปโยมโลดน้ำมา
มื้อเช้าเกือบรถติดเลย
เป็นยังไงไป
น้ำมันหมด
เอ้ย
<laughs> อีกหน่อยหนึ่ง
สมาสร้างว่าแท้บัดนี้ มันข่อยข้างกันแล้วข่อยก็ข่อยก็คือกันนั่นแหละ ทางบ่เสียงซื้อไข่มาให้ คนน้อยแซ่บบ่ แซ่บบ่ นั่นน่ะ ลองลูกจกพัดลมเด้อ
ยับยับยับเจ็บกิน
แป้งแขวอยู่บ่ <laughs> ยำเก่าให้ลูกอ่ะน้ำมนต์มันบ่อยากกินเลยน้ำมนต์ว่ะ น้ำมนต์ มนต์
แล้วเราน้ำน่ะบ่ได้
ไปไปตั้งนั่งให้เพิ่นไหม อ้า เอาสบายดีเด้อไอ้สั่ง
สบายดี
จะต้องเอาเอาให้ดีเด้อ
สบายดี
เลยป้าไวอีหลีเนาะ เป็นอะไร ได้มาอยู่ใกล้ๆเฮาแล้วมีความสุขอยู่บ่แม่น
เพราะ
<laughs> เพราะว่าหยอกซื่อ
ใช่ตอบว่าจังไดล่ะ
บ่บ่ต้องตอบก็ได้
ก็ม่วนอยู่เนาะคนเคย
โดย
อยู่นำกันเคย
คนเคย อันเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานในสลานะพ่อพี่น้องเป็นเป็นหลังหนึ่งเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
ลึงกัน
ก็ เว้าหยอกเว้าหัวก็เป็นเรื่องธรรมดา
พอแล้วบ่ คันพอแล้วไปเทให้
คันเมื่อยกินน้ำเย็นๆเด้อ
เทให้สามโมงพุ่นก่อน
ฮ้อนก็เรียกแล้วนะว่าเชียงเนาะ
นอนไหน
อ่ะสบายดี
เอากรุ๊ปนี่เอา
บ่เฮาบ่เอาบ่มักใส่ สบายดี
สีขาวต้นอันสีขาวต้นฮับปีใหม่บ่
จักหน่อยก็ดำคือเก่า
โอ้สบายดีเด้อ
เลย
เอาใส่รถนะ เรือรถ
<laughs> กุ๊บออกมาใช่
จักกรุ๊ปไผก็ใส่รถเป็นหยังหรอก กินเด้อเอาแหละ
<laughs>
<laughs> ได้อยู่ดอก
เฮา อ่ะใส่กรุ๊ปเลย <laughs> โอ้ตั้งเรียบร้อยพ่อพี่น้องข้าวเดียวหนึ่ง คือว่ามื้อเช้าตอนสามโมงโทรคือว่ายังบ่ทันได้ตั้งเสาเลย ไปมาบัดนี้พอดีเลยผู้ เต็มหมดเลยเดิน
ของแท้เนาะ
ของแท้เหรอ แมนยูเสื้ออยู่ของแท้
เด้อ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 
เอา
โอเคอาบน้ำให้สามโมก่อน
เออมันจะควมแบบนี้แม่
เออแม่นแหละเนาะ
ไม่ถามแล้วว่า
เพราะมัน คืออยู่นี่นะเพราะว่า
โดย ผ่านผ่านอยู่ อู้ สมกับเป็นไอ้สั่งเตี้ยลีเนาะ ถือว่าเป็นงานอยู่เด้อในนี่ฮะเด้อ
เนาะ เป็นบอยหันเหยียบตั้งมัน
โดย ถือว่าแล้วแหละบ่นี่ฮะ
แต่แล้วแต่เนี่ย
แล้วขั้นตอน
โดยขั้นตอนตั้งเสาแล้วเรียบร้อยเนาะ
ร้อยแล้วตอนนี้มีแต่รอ
ตัวซ้ำถึง
อ่าให้ดินแห้งคักๆก่อนแล้ว
เนี่ย
โดย
เอาใหม่มา
มาเอา ไม้ ชุดเทิงบัดนี้
เอาใหม่มากเลยจะเป็นอื่น
ว่ากัน
ใส่เลย
โดย
ผ่านมาละ
ฮะ
มีแป้งอยู่เด้อ
เออแป้งแป้งไผเอามาให้เฮาซะเอา
เห็นไหมนี่สงกรานต์นี่ใช้เท่านั้นนี่
กินก่อนนะว่า
<laughs> มา
ก่อนได้
โอ้อยากจะกระเป๋าคืน ดีใจหมดว่าสิเอาแป้งมาให้เล่นสงกรานต์
โอ้หอมแท้เนาะ
ยังเสาหนึ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เสาตัวนี้กันพูดแล้วเอาเขาไว้เจก่อน
โดยโดย
เอาไว้เจก่อนเนาะ มีดอกแนวเห็ดนะบูดดอกนี้ตั้งเสานี่เนาะ
ไว้บ่
หืม อ๋อเช้านี่ช่วยย่อสามคนนะ
ย่ออีกเลย
ย่ออีกก็ได้อยู่
เนาะหามไปเม่นไทย
เดี๋ยวสิให้เอ็มร้อยอีกดอก
เสียได้นะ
โอ้ไปใส่
ต้องต้องเบิ่งมองเอา มันแล้วพุ่นละ
ให้เฮาซอยบ่
อ๋อได้อยู่ดอก
เออก็ดีคือกันนั่นแหละ
โอ้ยเช้านี้ยังหลายต้นนะ
<laughs>
ต้นเดียวนึง
โดยโดย
ลงเนาะไอ้ลงมาได้ ลงมาได้เหมือน
<laughs> ตั้งรถมองได้กะ
พูดแล้วเขาเจพูดแล้วก่อน เอาไว้มองแล้วเลยเลย้
โอ
เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังว่ากันอีกทีนึง ว่าเดี๋ยวเอาไม้มา
เหลือเสาหนึ่ง
ฮ้อนฮ้อน
ห่อนกระเด็กกันแล้ว
แดดเดี๋ยว
หอมพลาพลู
ถือว่าทีมงานสร้างพอต้านี่ ความไวยังคงที่ กะ โอ้ บ่แม่นแต่ความไวได้อพ่อพี่น้องเอ้ย การเน้นหน้าพร้อม
หัวชนมึง
แล้วก็สวยงาม
ลองหัวชนมึง
หม้อแรดหม้อแรด
ใช้บ่สิสูงกว่าหมู่
<laughs>
อย่าออกเรื่องแบบนี้เนาะ
ยังเกิด
คือว่าบ่ได้สูงปานใดนะ
ชื่อไทยนี่เนาะ
ตีไม้นี่ใช่ตัวนี้ใคร
ยกมันมัดจองเราลงเนาะ
อืมไม่จ้องลง
พอมันขึ้นไว้ขึ้นต้น
ดีไหมเลยว่ามันชุดฮะ
เลยเลย หมอไปเอาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นแหน่อยู่รถ
เป็นเรื่องเรื่องเนี้ย
ได้สามร้อยแล้วมั้ง
มองน้อยแล้วมัน
บ่แม่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้สามร้อยแล้ว
พอดีเนาะผู้ละสามร้อยเลย มีแต่ว่าถ่าแห้ง แล้วก็มาสานต่อเนาะ
ให้มันแห้งก่อนมื้ออื่น จึงมาขึ้นต่อ
เลยเลย
บัดนอดชะนอดใหญ่บ่
ได้ยังกินมื้อนี่
นี่บ่เสียงชื่อ
ตามหูมันนี่นี่
ชื่อหยังมาตำหุงมา
มึงหุ่งครับ
โอ้ตำบักหุ่งโอ้เป็นตาแซ่บแต่ตำบักหุ่งนี่
ปิ้ง กับปิ้งกบ เออปิ้งไก่
แม่นบ่ปิ้งกบ
ปิ้งไก่
เบิ่งได้ว่าเป็นกบ ปลาตัวขากบใหญ่เลย
กับมังม่วง
มะม่วงยังนี่คือสีแดง
มังมังม่วงนี่เบิ่งรถบ่ได้คือที่ผ่านมาเด้
บ่บ่
ชุกหรือบ่
ยัง
มาแต่ต่าง
ตอนที่เบิ่งเขาต้องชิมเบิ่งก่อนแหละ
มาแต่ต่างประเทศพุ่นเด้นี่
โอ้ยอันในมันมาปลูกกัน
อืม
อืม
หอมไหม
หอมเลย
โอ้ย
หอมหอมอ่ะแบ่งกันลองชิมเบิ่งมันจะคล้ายๆแบบ
มะม่วงแก้มแดงมาเพิ่น
มันคืออ่าคือม่วงเก็บคล้ายๆแอปเปิ้ลนั่นแหละ
มันคือหน่อยลูกมันบ่หรือว่าแม่มันเนี่ย
ลูก
ยันว่าอันแบบบักขัดหมากหน่อยนะ ทำนองนั้นบ่เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
อันนี้ทำบ่ได้ขึ้นให้ได้
แบบลูกปลายๆมันหั่นนะ แล้วก็ชุบใหญ่มันก็ใหญ่อยู่
เลย
อันแม่หมกินล่ะ
เด้เอาเลยได้ซ้ำอ่ะ
แบ่งกันเด้อ
หยุดเลย
คันว่าคันเฮาได้เมื่อก็ว่า
เอา เกินอันหนึ่ง
โดยโดยขอบใจขอบใจให้ร่ำให้รวยเด้อฉลาดเด้
เงินเงินออกอะไรเอามาคืนเขาเด้อ
อ
<laughs> เว้าหยอกซื่อๆ
เงินยัง
เว้าหยอกฮะเอาเงินนี่แหละค่าแห้งนี่แหละ
เจ้า เออได้ได้
แปดสิบพันผู้ใดน่ะ
นี่นะ เจ้ากินแล้วหรอวะ กินได้เลยเนาะ
ยังยัง
ว่าตะกี้ก็เห็นกินอยู่
เอา กินมันได้ร้อยห้าสิบหนึ่งมันได้ไ
เอา
ได้สามร้อย
ด้สามร้อย
เออ
อ๋อ
เลยเลย
เจ้ากินหลายเจ้า ฮ้อนแดดได้กินหลาย อ่ะ ว่ามีเรือขวดหนึงแน่นอนเนาะ
เออให้เจ้าสี่ซะ
แม่นแม่น
อ่ะ
บ่เสียงบ่เอา
โอ้
สี่ร้อยซะเจ้าน่ะ
บ่เสียง
บ่ไปเชื่อ
บ่ได้บ่ได้กินนะ บ่กินเอ็มร้อย
ใจขอบใจ
กินแต่กาแฟนม
เออ
เอ็มร้อยกาแฟก็บ่กิน
เช็ดจากนี้ก็ไปใส่ต่อ
สองสามอย่าง
ไปน้องทิ้งโทยบ่
ถึงโทษตอนช่วงแรงก็มันเลทเอาอ่อนแห้งโพดบ่ไหว
แม่นมันฮ้อนอีหลีเด้เฮาไปโรงหมอยังสิเป็นลมเลยเด้
ตอนแรง เย็นๆก่อนจักหน่อยก่อน สิเอาไปเพิ่นแล้วไป อ่าเอารายการใหม่ก่อน
โดย
นั่นก็สิไปให้เพิ่นทางห้านเพิ่นจดแล้วนั่นอ่าเวลาท่านก็สิเอาไม้มาส่งมื้อนี้แหละ
มามันสิมาเสียเวลาหม่องต้นนี้เลยเนาะหม่องเสาไปเลยเนาะ
บ่เช้ากับบ่เฮิงเนาะ
เอาก็ได้อยู่ตัดพอแล้ว
บ่ตัวสามอันที่ว่าแล้วมันก่อน ผู้ซื้อก็ซื้อบ่เป็น
มาถามจังดีเนาะ
เอ้า
สั่งบ่แล้วคันว่าคือไปซื้อหามาเฮาก็บ่บ่เอาก็ได้อยู่เนาะ
แม่นบ่คันว่าไม้มันเบี้ยวเฮาบ่เอาเพิ่นก็หาให้ใหม่
เปลี่ยน ก็ได้ได้อยู่แต่ว่าเฮาราคามันบ่เต็ม
เลย
แค่นึงเดียว
เอาเมื่อคืนเอาเนาะ
อืม
ต้นหนึ่งให้ชื่อเสา
เฮาบ่หยังก็บ่ผิดได้เพราะว่า
โทรก็บ่ติดซำใดค่ะ
เพราะว่าเฮามันบ่ได้ใจเฮาเด้
ยินบ่
เดี๋ยวลองเบิ่งรัดได้อยู่ดอก
ไอ้ช่าง
ได้อยู่หึ
เจ้าของที่เฮาซื้อเสามานำโทรบ่ติดซำใดเดี๋ยวนี้ฮะอือ
เดี๋ยวนี้นะ
ไปเบิ่งกันล่ะไปเบิ่งนะเพิ่น
เปลี่ยนซิมใหม่แล้ว
ได้อยู่
ยาวยาวกว่าหมู่ตัวนี้ อันอันตัวนี้มันโคตรนี่ตัวนี้บ่เอาตัวนี้
เอ๊ะตัวนี้ตัวนี้
อืมนี่นี่ตัวนี้
เออนี่
นี่ตัวนี้นี่นะ
ป้าตัวนี้ขี้ลายให้บ่มือเอามามันมันบ่ได้นะมันเกาะบ่จัก
เอาไม้มันไม้ผ้านั่นเดียวเนาะมันผ่ากลางนี่วันนี้มัน
ไม่ ไม่ตัวเดียว ผ่ากลาง
เออ
เด้งหมดเลย
เลยเอ็ด
เอ็น
สงสัยต้นใหญ่
ได้แล้ว
ตัวนี้ได้อยู่
ขนาดนั้นแหละ โดยโดย
เฮ็ดเอาเนี่ย
จังได๋ก็สู้ๆสู้
เบากว่านี่ เฮ็ดเอาเฮ็ดบานนี่นะ
มันเอาเห็ด
ๆอือเลย
เข่าเข่าตัวกลางนี้
มันมีตัวกลางต่อตัวกลางบ่ได้บ่ได้ใส่เส้น
อืม เอามันใส่เส้นใส่มันใส่ขางเดียว มันได้อยู่
สิบสองต้น อ่ะ จังได๋ก็ขอมาขอบใจหลายเด้อ
เขา เขาซื้อต้นอะไรน่ะ
สองแสนห้า
โอ้พอซื้อแล้ว สาวสามเมตรกว่าบ่
ชื่ออยู่ บ้านบ่ได้เลย
น้ำบ้านบ่ได้น้ำบ้าน
ต้นเท่าไหร่อ่ะ
หาหกร้อยเลยต้นหนึ่งนะ
เสา
กันยาวขนาดนี้นะ
อืม
โอเค
เดี๋ยวนี้เขาก็บ่กล้าตัดเลยนี่ไงเขาย้าน
ไม่ไม่แดง ไม่เต้นี่ไม่เต้
อ้าว
อืม
ซื้อกันบ่เป็นหยังซื้อสัตว์แห่งดีอย่าสัตว์ซื้อ
อืมบานม่วงๆอันเนาะ
โอ้
ซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียเด้อ
อันนี้ป้าไว้ให้สลากกินบ่นี่
พากินได้บ่จ๊ะ
โอ้ยขอมาขอบใจหลายเด้อ
อืม
อ่ะ มันก็เที่ยงเลยเนาะ
ไปมีแต่ว่าอันทางช่างเพิ่นก็สิมากินข้าวอยู่เฮือนทางเอื้อเพ็ญเนาะ
เลย เอาเป็นว่ารอบหน้าเนาะว่าเสี่ยงสิฝากซื้ออันนี้นำ
อันนี้บ่
โดย ได้เงินเดือนรอบหน้าก่อนรอบนี้โจะก่อน
ตัวนี้ อ่าสามพัน สามพันห้าเด้อ
โดย
แต่บ่แน่เด้อตัวนี้จะว่าสี่พันแล้วบ่เจ้าเพราะมันมันก็ขึ้น
ไม่ เคลียร์ออกมาทำไมเงินเดือนมันขึ้นอีก <laughs> โดยเนาะแต่รอบอัน
อืม
ที่แล้วนี่ที่ว่าออกวันก่อนนี่ก็ ให้ทั้งแม่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ถามมาหลายมื้อเนาะเขาก็เป็นหนี้สองเดือนเลย
เบิดเลยบ่
ให้พอดีใจหั้นนะ
อืม
เอารอบนี้เขาจังเก็บเอา
เอาเนาะจับเอาก่อนจังกะ
โดย
นี่ได้จ้ะ
จับแบบนี้ก่อนแต่มันฮ้อนได้นี่ฮะ จับบ่ว่าจะฮ้อนฮ้อนนี่ฮะ
อากาศร้อน อากาศร้อนนี่มันเทื่อเครื่องหรือว่าโทรศัพท์นี่ก็มันก็ตัดเด้เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังมันแบบว่ามันมีอัตโนมัติเด้เพราะมันป้องกันอันตราย
โดยโดย โดย อ่ะกะขอมาขอบใจเบาเสียงหลายๆเด้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อโดย
เอาเนาะ นี่แหละ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละรูปร่าง ตามนี้แหละเนาะ
โดย
แต่พุ่นละมื้ออื่นก็จัง
ว่ากันใหม่เนาะ
เออ เป็นไม้ขอบขอบตา
โทรศัพท์เราอันน่ะแม่เราบอกให้เราถ่ายคลิปไปให้เราแต่เอาถ่ายลงไปให้เราบ่ได้
อ่ะบ่เป็นหยังจังหน่อยก็เราเบิ่งในคลิปบ่เสียงก็ได้
เอาเนาะตามนั้นแหละเนาะ
โดยโดย โดยอ่ะสบายด
โดยโดยีอ่ะบ่เชียงไปส่งเพิ่นก่อนเด้อวันนี้เด้อไอ้ล่ะเด้อโดย
โดยโดย โดยขอบใจแล้วโอ้ย เพิ่นก็แล้วเรียบร้อยเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานทางนั้นต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลูกแบะ ลูกแบะ
ฮ้อนก็ฮ้อน
ลูกแบะ
อ่ะ อ่ะเป็นไงดีใจบ่ ดีใจแล้วสิได้แต่แต่นี้ต่อไป ดีใจว่าซั่น
ดีใจ เราก็สิพยายามรักษาเอา
อืมรักษาเอาแล้วเงินซานตัวเองเลย
โดย
เฮ็ดให้มันเป่ามันแป้นกะเพิ่นก็ดีใจผู้เพิ่นเฮ็ดให้กะเด้อ
โดย
บางทีข้อยก็อาจสิว่าแบบบ่ค่อยเข้ามาดุ เพราะว่าก็หลายอันหลายแนวต้องไปเนาะ ได้ อะได้ได้
ลูกสาวแม่หล่า
อะได้ อะได้ได้
ลูกสาวแม่หล่า
โดยเนาะพ่อพี่น้อง
นี่
จะเอ๋ เอากะขอบคุณขอบคุณทางแม่ลอยไป
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ลอยที่เฮ็ดเรือนให้ลูก ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แม่ช่วยส่ำใดก็ขอกลับคืนให้แม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สาธุนำ
สาธุ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
แล้วก็ขอบใจทางทีมงาน
ขอบใจทางบ่าวเซียงแล้วก็
สร้างพ่อตา
ที่ ทีมงานพ่อพ่อตา ขอบใจเด้อ แล้วก็สาวหล่า สาวหล่าแล้วก็บ่าวฟามี แล้วก็ ขอบใจเด้อเอื้อยหล่าที่ เป็นทางเอื้อยแล้วก็เป็นผู้แนะนำ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ เอื้อยช่วยส่ำใดก็ขอกลับคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดยเนาะพ่อพี่น้องสลากเกษตรขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้อง โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี